สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่เขาใหญ่ MIK MOUNTAIN ครับ วันนี้นะครับผมเรามี fan meeting นะครับผมมิกค์ ทองระย้านะครับ 2023 สนุกสนานมากนะครับ บรรยากาศเนี่ยเอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะสนุกกันขนาดไหนครับ
ได้เวลาเปิดไร่ MIK MOUNTAIN ที่เขาใหญ่ต้อนรับแฟนคลับคนรักมิกค์ ทองระย้าแบบอบอุ่นแล้วค่ะ กับบรรยากาศงาน มิกค์ แฟนมีตติง 2023 ที่เจ้าตัวตั้งใจจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆทุกคน ความสนุกเต็มอิ่ม 2 วัน 1 คืนที่ happy มากๆ เริ่มตั้งแต่พาแฟนคลับมากินข้าวเติมพลัง งานนี้มิกดูแลใกล้ชิดเสิร์ฟของข้าวของหวานถึงโต๊ะเลยค่ะ
บริการดีให้ 20 ครับผม
ทิป บริการดีครับ ได้ทิป
มาถึงกิจกรรมที่ไร่ก็มีทั้งโมเมนต์สนุกๆ และโมเมนต์ซึ้งๆ เริ่มจากถ่ายรูปกับแฟนๆ 50 คนเป็นที่ระลึก และนี่ค่ะ มีพิธีกรนิวหนวดที่มาร่วมแจม ถ่ายทำรายการนิวพาซ่าซีซั่น2 ด้วย งานนี้ก็เลยมีการดวลเล่นเกมแข่งกันซะหน่อย เป็นเกมที่ทั้งฮาทั้งขำ เมื่อต้องใส่กางเกงแบบไม่ใช้มือ อ้าว จะเป็นยังไงใครจะชนะไปดูกันค่ะ
ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ของมิก ขอบคุณแฟนมิตนะคะ ที่ทำให้เราได้มาเจอมิกนะคะ
มองตาด้วยมองตาด้วยหวานๆยัง
พี่มิกคือความสุขและพลังบวกของแม่ค่ะ
พูดความในใจของแม่และความในใจของกิ่งก้อน โอเคต่อครับต่อครับ
แล้วเวลาที่แม่มีความสุขเนี่ยหนูก็มีความสุข
วันนี้ได้มาเปิด MIK MOUNTAIN แล้วนะครับผมหลังจากที่เวลาไปเจอก็จะแบบเมื่อไหร่จะได้ไป คนนี้ก็เมื่อไหร่จะได้ไปนะครับผมวันนี้ครับเราได้พามาแล้วนะครับผมแล้วโชคดีมากครับบรรยากาศแบบเย็นสบายฝนไม่ตกนะครับแดดไม่ร้อนนะครับผมแล้วพวกเราก็เตรียมตัวมาเต็มที่นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับผมพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ ที่คอย support เราตลอด แล้วก็ครั้งนี้พอแบบรู้ว่าเราจะมี fan meeting แล้วนะ ทุกคนก็แบบเต็มที่มากๆนะครับผม
happy ค่ะ เพราะว่าบางคนก็คือตั้งใจมาจากต่างจังหวัดด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกคนก็มีความสุขที่ <laughs> ได้มานะคะ แล้ววันนี้เรามาเก็บผักกันด้วยนะคะ เกลี้ยงเลยค่ะ ข้างหลังนี้ก็คือไม่เหลือแล้วถอนรากถอนโคน
กิจกรรมเก็บผักกลายเป็นกิจกรรมถอนรากถอนโคนผัก
ครั้งนี้ก็มาแฟนมิทติ้งครั้งแรกค่ะ แล้วก็ จะมาตลอดจนถึง 80 ปี 100 ปีเลยค่ะ
มาจากสุรินทร์ค่ะ ตั้งใจมาเลยค่ะ ขับรถมาเอง
กี่ชั่วโมงครับ
3ค่ะ
3 ชั่วโมง
ก็ขอบคุณมิกนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับทุกๆ คน แล้วก็พวกเราก็เป็นกำลังใจให้มิกเหมือนกันค่ะ
ดีใจจริงๆครับแล้วก็รักทุกคนมากๆก็อยากให้เรากลมเกลียวกันแบบนี้เป็นครอบครัวกันแบบนี้ไปนานๆจนถึง 80-100 ปีเลยผมรักพวกคุณมากๆครับ
สำหรับใครที่คิดถึงงานละครของหนุ่มมิกตอนนี้ถ่ายทำเรื่องแม่โขงเสร็จแล้ว และกำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำเงากามเทพประกบคู่การณัฐชา และห้ามพลาดละคร rerun ซีรีส์ภารกิจรักที่กำลัง on air ให้ชมทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:15 น.ดูยาวๆตั้งแต่เหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืน มือปราบเจ้าหัวใจราชนาวีที่รักและยึดฟ้าหาพิกัดรักได้เจอทหารอากาศหนุ่มสุดหล่อแน่นอนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ